คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณฮะ และแล้วฮะวันนี้ผมก็ได้ทำกิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมาเออเปิดแพ็คของฟรีกันต่อนะ รอบที่แล้วฮะผมเปิดไป ยี่สิบห้า ใบฮะขาวจั๊วเลยนะ ไม่ออกนะ รอบนี้ก็ทำกิจกรรมได้เออสามสิบสี่ใบ โอเคฮะ เรามาดูรายชื่อนักเตะนะ ก็ตามที่เห็นเลยนะแหม เปิดได้แค่เฉียดฉิวนะ ตัวที่ผมเล็งไว้ฮะนั่นคือโรธามาติอูสร่างอินเตอร์มิลานนะตัวนี้นะ เล็งแล้วเล็งอีกนะ อยากได้ฮะ นี่ฮะโรธามาติอูสนะแหมเป็นสไตล์ตัววิ่งสอดนี่ถือว่า อยากได้จริงๆนะพูดตามตรงเลยนะ ถ้าได้มาทีมผมก็จะปึกขึ้นอีกนะ หรือถ้าไม่ได้จริงก็ได้คิเรนี่ก็ได้นะ คู่เซนเตอร์ผมก็เริ่มไม่ค่อยดีนะ โทนี่ดำนะก็คิเรนี่น่าจะไปยืนแทนได้อยู่นะ แต่ก็มีตัวที่ผมไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ฮะนั่นคือโรเบโตโรนัลโดนี่นะ แหม มาด้วยสไตล์ตัววิ่งสอดลิมปิกเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเล่นสไตล์นี้ด้วยนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่นะ หรือว่าถ้าไม่ได้คิดานี่หรือว่าโรธามาติขอบีเบท่าเบลตอมแล้วกันนะ ถ้าอยากโชคร้ายที่สุดแล้วกันนะ โบจานเชอร์กิตแล้วกันนะ ถ้าโชคร้ายจริงๆนะ ตัวนี้ก็ได้นะ ไม่เกลี่ยงนะ อ่ะไม่เป็นการเสียเวลา ผมก็จะขอเปิดใบย่อยสักสี่ใบก่อนนะ เพื่อนำโชคก่อนแล้วกันนะ โอเคครับใบแรกมา ไม่มีผู้ฮะ เกือบร้องฮะ ใบนี้ไม่มีผู้เลยฮะ อือหือยังไงฮะ เปิด เปิดหัวมาก็ รู้สึกถึงความเจ๊งแล้วฮะ อ่าใบที่สองฮะ มีแค่ผมแดนแหม ดำๆแบบนี้ฮะ มาคุสตุลาม โอ้โห ได้แต่คาดขาวๆจุ๊ๆฮะ พุไม่ติดพุทพุไม่ออกนะ อ่า ใบที่สาม ก็ไม่ออก แหม เห็นถุงเท้าสั้นเนี้ยฟอรันตอเลสฮะ โอ้ย รู้สึกว่าจะดวงไม่ดีแล้วนะ อ่า คนสุดท้าย โอ้โห ก็ไม่ออกฮะ อันนี้ก็เหลือสามสิบใบนะ ผมก็จะเปิดทีละสิบเลยนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเปิดทีละสิบเลยดีกว่านะ แต่ว่าขอใช้สูตรสักแป๊บหนึ่งนะ ขอใช้สูตรหน่อย เออ มันต้องมีวิธีรีตองกันหน่อยนะ ไม่ใช่เปิดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะ เออ โลท่ามาดูหนึ่งครั้ง คิเรนี่หนึ่งครั้งแล้วกดออก มีท่าเบอร์ตอฟหนึ่งครั้งแล้วกดออกนะ เผลอๆนะ ออกสามตัวนี้เลยนะ โอเค อะไรเนี่ย ไม่สามารถเพิ่มนักเตะได้ นักเตะเต็มเหรอ ต้องใช้ ห้าแสน จี พี อ่ะได้ได้ฮะ อย่าขอใช้สูตรหนึ่งครั้งแล้วกันนะ ต้องมีวิธีหน่อย โลท่ามาดูหนึ่งครั้ง คิเรนี่หนึ่งครั้ง บิวท่าเบอร์ท็อปหนึ่งครั้ง สวย ออกมา กดเลยปึ๊บ อ้าว ยังไม่ได้ซื้อเหรอ สงสัยต้องกดตรงคำว่าเพิ่ม อ๋อ ต้องกดตรงคำว่าเพิ่ม แหม เพิ่มเป็นหกร้อยคนนะ ตัวนักเตะเยอะจัดนะ แหม เสีย เสียเลิศนะ เสียเลิศนะ เอาใหม่ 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 อีกรอบหนึ่ง ลงท่าโลท่ามาทิวหนึ่งครั้ง คิเรนี่หนึ่งครั้ง เบอร์เท้า บีเวท่าเบอร์ท็อปหนึ่งครั้ง อ่ะ สามตัวนี้ออกทีเดียวไปเลยฮะ ปึ๊บเข้าให้ ปึ๊บปึ๊บยังไงฮะ โอ้โห ยืนเรียงหน้ากระดานกันเก้าคนแล้วออกมาฮะ ดี เค อาร์ โอ้ย จะออกมาทำไมฮะ แม่ เห็นคนยืนเรียงกันเก้าคนก็จบแล้วนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ ไม่ออกนะ เหลือแค่ยี่สิบใบฮะ ตอนนี้ก็เสียงสั่นฮะ แทบจะร้องไห้แล้วนะ เหลือเย่เอ เหลือแค่ยี่สิบใบฮะ ยังไม่ออกฮะ อือหือ ไม่เฉียดไม่อะไรเลยฮะ โอ้ย หรือว่าจะดวงซวยกุด หรือว่าจะดวงซวยกันจริงๆฮะ ไม่ออกสักใบ อ่ะ โอ้โห นับกันได้เก้าคน คนนี้คนที่สิบก็จบเลยดิครับ แบบนี้ ไม่ออกฮะ โอ้ย แทบจะร้องไห้ ไม่ออกนะข่าวจั๊ว เหลือสิบใบสุดท้ายนะ ผมก็จะเปิดทีละใบแล้วกันนะ รู้สึกว่าผมจะดวงซวยจริงๆนะรอบนี้นะ ไม่ออกจริงๆเหรอฮะ เปิดห้าสิบกว่าใบนี่จะไม่ออกสักตัวเลยเหรอฮะ โอ้ย ใจร้ายเกินนะพี่โค โคนามิพี่ใจร้ายเกินไปนะ อ่ะ เปิดทีละใบดีกว่านะ มาฮะ คนแรกเหลือสิบคนสุดท้าย โอ้ย ไม่ออก มีแค่ผมแดน จะร้องไห้ฮะ เหลือเก้าใบ โป๊กก็ให้ ไม่ออกฮะ โอ้ย เริ่มหน้าหลาแล้วฮะ คิดไม่ออกแล้ว ไม่ออกอีก เอ๊ะ วันนี้มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นดวงซวยอะไรขนาดนี้นะ เหลือเจ็ดใบฮะ ก็ยังไม่ออกฮะ จะร้องไห้แล้วฮะตอนนี้ อ่ะ ครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่ออกฮะ โอ้โห จะไม่ออกจริงๆเหรอฮะ อีกครั้งหนึ่ง เหลือห้าใบฮะ ก็ยังไม่ออก เสียงฮะเสียงเริ่ม เบาลงเบาลงนะเห็นชะตากรรมแล้วนะ อ่ะเหลืออีกสี่ใบก็ยังไม่ออกฮะ เหลือสี่ใบสุดท้าย เหลือสามใบกดเข้าไปเป๊กออกไม่ออกออกไม่ออกไม่ออก เหลือสองใบแล้วฮะสองใบสุดท้ายจริงๆเลยฮะอ่ะออกเถอะรอบนี้ ปึ๊บให้ เอ้ยมีผู้ โอ้เห็นเกงดำแบบนี้จบฮะตัวที่ไม่ได้อยากได้เลยแต่มันออกฮะ นั่นคือโรเบโตโดนาโดนี่นะ โอ้ยเสียง ตัวไม่ได้อยากได้ตัวนี้อยากได้โรธามาติอุส คิเรนี่ก็ได้ฮะหรือว่าวีท่าเบอร์ตอฟฮะ แต่ว่าตัวที่ผมพูดไว้ฮะว่าไม่อยากได้ออกเฉย โอ้ยเหลือใบสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แม่จะดีใจก็ดีใจไม่สุดนะ โอ้โหอยากได้โรธามาติอูนะได้โรโตโรนาโดนี่ออกเออ อืม เปิดมา โอ้โหเกือบห้าสิบเก้าใบนะไม่ออกนะ โอ้ได้คนนี้แทนนะโรเบโต โดราโดนี่ก็จะมาด้วยสไตล์ตัววิ่งสอด แล้วถ้าจะไปเล่นในตำแหน่ง เอส เอส เนี่ยต้องเพิ่มเอ่อตำแหน่งอีกนะเนี่ยโอ้โหไปเสีย skill อีก ปวดหัวฮะ อ่ะ ก็ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะสำหรับของฟรีนะสำหรับเอ่อห้าสิบเก้าใบของผมนะ ก็ออกคนเดียวนั่นคือโรเบโตเอ่อโรเบโต โดราโดนี่นะ แล้วผมก็แหมเหลือสองร้อยทองไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมนะนี่ฮะมาเปิดแบ็กเมนยูต่อนะเห็นไหมฮะ โอ้โหเปิดมาขนาดนี้แล้วฮะ แหม ก็อยากได้อยู่นะปีเตอร์จะไมเคิลร่างใหม่นะร่างเก่าผมก็เริ่มใช้ไม่ค่อยดีนะหรือว่า เออ ตัวตำนานใหม่ก็ได้นะอ้าวเอาเลยฮะ ปึ๊บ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 ออกไม่ออกไม่ออก เริ่มลางไม่ดีแล้วนะรู้สึกว่าจะยังไงไม่รู้ฮะ อ่าร้อยทองสุดท้ายโป๊ก็ให้ อ่าเรียบร้อยดีฮะเจ๊งฮะ โอ้โหรอบนี้เจ๊งของแท้ฮะ โอ้ยเปิดมาขนาดนี้ไม่ออกสักตัวนะ อืมอยากได้อยู่นะแต่ว่าคงต้องพอสักแค่นี้ก่อนนะไอ้ที่ผมเปิดไปเนี่ยก็เป็นทองฟรีนะ เฮ้ย พูดแล้วก็เสียงสั่นนะคิดไปคิดมาแหม รู้สึกเสียดายนะอยากได้คิเลนี่จริงๆนะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้แล้วก็จะให้ทำยังไงอะนะ เออ แหมถึงก็พูดไม่ออกนะอ่ะก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ